อินฟิน อินฟิน the infinity ยิงปราปราอินฟินนะของจริง อินฟินนะเจอเป็นยิ่ง ถ้าพวกมึงไม่เชื่อเดี๋ยวมึงได้เจอ infinity kill
สวัสดีครับวันนี้พบกับผมเอิร์นนี่อีกแล้วเราไม่ต้องถามว่ามารายการอะไรเนาะเรามารายการบุกบ้านแคมป์เหมือนเดิมก็วันนี้เราจะมาบุกบ้านแคมป์ของทีม XERXIA นะครับผม PUBG Mobile เดี๋ยวมาดูกันว่าข้างในเป็นไงบ้างไปครับผมตามผมมา สวัสดีคร
สวัสดีครับ
ับ
สวัสดีครับ
แนะนำตัวหน่อยครับ
ผมบาสนะครับ เป็นตัวแทน XERXIA วันนี้ที่จะพาแคมป์ครับ
นี่นี่คือพี่บาสนะครับจะมาพาเราทัวร์แคมป์ XERXIA อีสปอร์ต
ครับผม ครับ
เริ่มจากโซนด้านหน้านี้ก่อนเลยครับมันคืออะไรบ้างตรงนี้
เอ่อส่วนด้านในจะเป็นร้านเกมครับ ให้ผู้ใช้บริการข้างนอกเหมือนร้านเกมปกติเลยครับแต่ว่า
เหมือนร้านเกมปกติเลย
ใช่ครับ แต่จะเป็นสเปคคอมที่นักแข่งใช้เลยครับ แล้วก็หน้าจอหนึ่งร้อยสี่สิบสี่เฮิร์ตซ์เมาส์คีย์บอร์ด
อ่า
ทุกอย่างเหมือนเซตนักแข่งเลยครับ
อันนี้คือคีย์บอร์ดที่ทางร้านให้เลยไหมครับหมายถึงว่าให้ผู้เล่นให้ใช้ได้เลย
ใช่ครับใช่ใช้ใช่ครับคือเซตนี้เลยครับ
นี่นี่คือไม่น่าจะเป็นคีย์บอร์ดที่ชาวบ้านปกติเขาใช้กันนะ แบบนี้
อันนี้คือจัดเต็มให้เลยครับ
อันนี้คือจัดเต็มให้เลย
ใช่ครับ
ก็สำหรับใครที่อยากได้ feel แข่งมาสามารถมาที่นี่ได้เลย
ใช่ครับผม
สามารถมาซ้อมทีมหรืออะไรอย่างนี้ที่นี่
ซ้อมได้ครับซ้อมได้ครับปกติก็จะมีนักศึกษาจากมรังสิตมอื่นมาเหมาซ้อมก็มีครับ
อ๋อมาเหมาซ้อมก็มี
ครับ
ออกจากนี้ใกล้มอรังสิตด้วยก็จะมีนักศึกษามาเล่นบ้าง
ใช่ครับใช่ครับใช่ครับ
อันนี้คิดราคายังไง
เอ่อ rate จะอยู่ตรงนี้เลยครับแล้วแต่ว่าจะเป็นสมาชิกหรือเปล่าแต่ว่าคร่าวๆจะตกอยู่ชั่วโมงละห้าสิบบาทครับ
อ๋อชั่วโมงละห้าสิบบาท
ใช่ครับโซนนี้เลยครับถ้วยรางวัล ที่แข่งมาใช่ครับ
อ่า อันนี้คือของ
ของ
ทีมทั้งหมดที่ทำได้
ใช่ครับแต่ว่าส่วนมากจะเป็นของ อาร์ โอ วี ครับ
ก็คือของทั้งสังกัด XERXIA จะ
ใช่ครับใช่ครับ
รางวัลทุกอย่างจะมารวมอยู่ตรงนี้
ใช่ครับแต่จะมีอีกจุดหนึ่งตรงเดี๋ยวร้านกาแฟเดี๋ยวพาไปดูอีกทีหนึ่งใช่ครับ
อ่าแต่ที่ผมสนใจมากเลยคือตรงนี้
นี่เป็นบอร์ดเกมใช่ครับบอร์ดเกมตรงนี้ก็มีเหมือนกันมีให้เลือกเยอะพอสมควรครับว่าก็ที่แคมป์จะมีหลายทีมใช่ไหมครับจะมีอยู่ PUBG XERXIA Mobile มีทีม
ทีเด็ดนะ ครับ
Valorant แล้วก็ พี เอส จี อาร์ โอ วี แล้วก็ Daytrade Gaming
อ่า
อ่าก็จะรวมอยู่นี่หมดเลยถ้าแบบว่างๆก็จะมาจับกลุ่มเล่นกันใช่ครับ
ก็คือทุกคนรวมกันซัดบอร์ดเกมเลย
ใช่ก็จะเป็นสร้างความสัมพันธ์อีก
ก็ สร้างความสัมพันธ์
อ่าครับ
ถ้าสมมติว่ามาร้านเกมเนี่ยแล้วผมมาซื้อชั่วโมงเล่นอะไรเงี้ยแต่มากับเพื่อนเยอะอย่างเงี้ยเราสามารถเล่นบอร์ดเกมด้วยได้ไหม
อ่าเล่นบอร์ดเกมด้วยได้ครับ
สามารถเล่นได้อ่ามีค่าใช้จ่ายไหมครับตรงนี้
ได้เล่นได้ครับ เอ่อค่าใช้จ่ายยังไงครับ
เป็นเรทราคาเดียวกัน
อ่า rate ราคาเดียวกัน
อ๋อในราคาเดียวกัน
ใช่ครับแต่ว่าอันนี้ชั่วโมงห้าสิบแต่ว่าเล่นได้หลายคน
นับเป็นชั่วโมง เล่นได้หลายคนอ่ะ
อ่าอันนี้เครื่องเดียวครับห้าสิบบาทอ่าส่วนต่อไปก็จะเป็นนี่เลย
อ่า
เป็นโต๊ะทานอาหารแต่ว่าของเราจะจัดเป็นบุฟเฟ่ต์นะครับเป็นบุฟเฟ่ต์อาหารเช้า
บุฟเฟ่ อันนี้สำหรับนักกีฬาอย่างเดียวไหมครับ
นักกีฬาครับสำหรับนักกีฬา
อ๋อก็คือผู้เล่นภายนอกก็คือต้องเอาอาหารมาทาน
อ่าใช่ครับอันนี้สำหรับนักกีฬาก็จะเป็นบุฟเฟ่ต์ตอนเช้าก็จะเป็นสิบโมงครึ่งถึงเที่ยงครึ่งส่วนตอนเย็นก็จะเป็นห้าโมงถึงหนึ่งทุ่มครับ
สิบโมงครึ่งเที่ยงครึ่ง อ๋อมีบริการทั้งเช้าทั้งเย็นส่วนกลางวันก็บริการตัวเอง
กลางวันจัดการเองแต่นี่ก็ถึงเที่ยงครึ่งเลยนะเพราะว่าปกติแล้วตารางซ้อมก็จะบังคับให้ตื่นก่อนอยู่แล้ว
ทั้งเช้าทั้งเย็น จะบังคับให้ตื่นก่อนอยู่แล้ว
อ่า ใช่ครับ ข้างของแคมป์ก็จะมีร้านอาหารแล้วก็คาเฟ่
อ่าทางแคมป์จะมีร้านอาหารและคาเฟ่แยกให้ด้วย
ทางนี้จะเป็นคาเฟ่ครับ
เผื่อสำหรับตื่นเลยเที่ยงแล้วไม่อิ่ม
อันนี้ก็จะเป็นอีกมุมเอาไว้โชว์สินค้าด้วยอ่าแล้วก็ถ้วยรางวัล
อ๋ออีกมุมไว้โชว์สินค้า
ใช่ครับจะมีเสื้อ hood อันนี้เป็นของ แอล วี ของ Harbor แล้วของอันนี้เป็นเสื้อแคมป์แล้วก็จะเป็นพวกเนี้ยครับพวก
ของ แอลวี ได้แคม
keycap พวกแผ่นรองเมาส์ของสังกัด
keycap แผ่นรองเมาส์ของ XERXIA
อ่าแล้วก็จะมีของพีเอส
ก็คือถ้าอยากจะซื้อสามารถมาที่นี่ได้เลยไหมครับ
จี ด้วย ได้ครับได้ครับสามารถซื้อกลับบ้านได้เลยเผื่อมาเที่ยวกาแฟมาทานร้านกาแฟใช่ครับ
ก็มีคาเฟ่ให้แบบมุมถ่ายรูป
ใช่มีคาเฟ่ ใช่ครับมีมุมถ่ายรูปมีคาเฟ่ให้แล้วก็จะเป็นร้านอาหารอยู่โซนนี้อ่า
อ๋อร้านอาหารก็คือเป็นแบบเป็นตามสั่งเลยไหมครับหรือว่าเป็นเมนูที่เขา
อ่าเป็นตามสั่งแล้วก็เป็นเมนูเหมือนร้านอาหารปกติเลยครับใช่ครับ
อืม อ๋อก็คือสำหรับคนภายนอกที่จะมาเล่นร้านเกมก็สามารถมาทานอาหารตรงนี้ได้เลยเป็น
ได้ครับหรือว่าซื้อกาแฟแล้วก็มาทานอาหารตรงนี้ก็ได้ครับ
อ๋อ
คือใช้อ่าบริตี้ตรงนี้ได้เลย
ใช้โซนร่วมกันก็คือ
ใช่ครับใช้ร่วมกันได้เลย
ที่เดียวกันเจ้าของเดียวกัน
ใช่ครับหรือว่าจะสั่งกาแฟไปนั่งเล่นเกมด้วยก็ได้
ทั้งหมด อ่า
ใช่ได้ปกติเลยครับ
เนี่ยขึ้นไปชั้นสองเห็นบอกว่าที่นี่มันเป็นโรงแรมอีสปอร์ตด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ครับเอ่อต้องบอกว่าที่นี่คือจะเป็นแคมป์แยกนะครับไม่ใช่เป็นของ XERXIA นะครับ
อ่า
อันนี้คือเรามาเช่าอยู่ครับเป็นหลายๆสังกัดมาเช่าอยู่ด้วยกันนะครับอ่าถ้าขึ้นมาโซนนี้ก็จะเป็นโซนพักผ่อน
อันนี้คือโซนทีเด็ดที่ผมชอบมากเลยนะอันนี้ก็ตอนแข่งอยู่ที่จีนเนี่ยผมก็เอาหนักอยู่เหมือนกัน
ที่เป็นล็อบบี้โซนแรกนะครับ อ่าโซนนี้ก็จะเป็นโซนนั่งเล่นพักผ่อนเผื่อบางทีมีคุยทีมเล็กๆน้อยๆก็มานั่งคุยตรงนี้ได้ครับแล้วก็มี Netflix มีอะไรให้ดูปกติ
อ๋อก็คือเป็นโซนพักผ่อนเอาไว้ดูหนัง
ใช่ครับ อ่าดูหนังได้ครับบางทีเบื่อบรรยากาศห้องซ้อมก็มานั่งดูแข่งตรงนี้ด้วยกันได้
อ่า
อ่าครับ
ก็ทำได้หมดทุกอย่าง
ได้ครับได้
ดูย้อนหลังแข่งก็ได้
ได้ได้หมดเลยครับมีบอร์ดมีอะไรให้
ก็จะมีไว้บอร์ดเตรียมไว้ให้
ใช่ครับมีไว้บอร์ดมีอะไรให้เรียบร้อยครับก็คือใช้โซนนี้ได้เลย
อืม อันนี้ก็คือเป็นโซน relax นะครับแล้วก็ตรงนู้นจะเป็นฟิตเนส
ใช่ครับ อ่าเดี๋ยวไปดูฟิตเนสครับ
ผมรู้สึกว่าเดี๋ยวนี้ อีสปอร์ตเขาไม่ได้เน้นไปที่การแบบฝึกซ้อมเล่นเกมเดียวแล้วการซ้อมกำลังกายภายนอกมันก็มีส่วน
ครับส่วนนี้เป็นฟิตเนสของแคมป์นะครับ อันนี้ก็คือใช้ได้ปกติเลย เวลาไหนก็ได้ แต่ว่าถ้าดึกๆหน่อยนี่ห้องอื่นอาจจะรำคาญได้เพราะมันเสียงดัง
ห้องอื่น อ่า
ใช่ครับ ก็ส่วนมากชั้นสามจะเป็นห้องนอนหมดเลย ส่วนมากถ้าแบบฟิตเนสจริงๆน่าจะเป็นโซนหลังซ้อมมากกว่าครับ
หลังซ้อม
อ่าหลังซ้อมหลังซ้อมจะมีคนมาใช้
ทีนี้ผมเห็นนักกีฬาทุกคนเขาก็หันมาเล่นฟิตเนสกันทั้งนั้นออกมาออกกำลังกายนะครับ
อ่าใช่ครับอุ้ยแต่ว่าในตารางของการฝึกซ้อมแต่ละวันเราจะแทรกฟิตเนสเข้าให้ด้วยนะครับ
อ่าก็ไม่
อ่าใช่ครับ
เพราะว่าปัญหาผู้เล่นส่วนใหญ่ของนักกีฬาอีสปอร์ตจะเป็นออฟฟิศซินโดรม
ใช่ครับปวด
เพราะการที่ไม่ได้ขยับกล้ามเนื้อหรืออะไรเงี้ย
ปวดหลังปวดอะไรนั่งนั่งเก้าอี้นานเล่นเกมนานใช่ครับก็จะ
ใช่ ก็เลยมีฟิตเนสช่วย
บังคับให้ว่าอาทิตย์หนึ่งควรจะกี่ชั่วโมงต่อวันอะไรเงี้ยครับ
อืม
ใช่ครับอันนี้ห้องไว้ถ่ายรูปสตูดิโอเล็กๆครับ
ห้องไว้ถ่ายรูปนะครับ
ครับอ่าเดี๋ยวเข้ามาดูได้เข้ามาดูได้ครับเอาไว้ถ่ายคอนเทนต์เล็กๆน้อยๆของสังกัดครับ
เข้ามาดูด้านใน อ่าไว้ถ่ายคอนเทนต์แล้วก็ถ่ายพวกโปรไฟล์อะไรเงี้ยครับที่แบบใช้ในการแข่ง
ประมาณอ่า อ่าใช่ครับถ่ายโปรไฟล์เปิดตัวนักแข่งใหม่ๆถ้าจะเป็นแบบทางการของสังกัดก็จะไปเช่าสตูดิโอใหญ่อีกทีนึงแต่ว่าถ้าเป็นแบบรูปเล็กๆน้อยๆหรือคอนเทนต์ก็จะใช้ห้องนี้เป็นหลัก
อืม ที่ทางทีมงานต้องการแบบรูปหน้าตรงอะไรอย่างเงี้ยก็คือจัดให้ได้เลย
อ่า จัดให้ได้เลยครับก็จะย้ายฉากไป
อื
อ่าอีกทีนึง
ผมรู้สึกว่าชั้นหนึ่งก็คือสำหรับบุคคลภายนอกใช่ไหมครับ
ใช่ครับ ชั้นหนึ่ง
ที่มาเล่น
คนภายนอกใช้ใช้ได้ชั้นสองจะเป็นโซนเฉพาะนักกีฬาหรือว่าผู้ที่เช่ามาขึ้นได้เท่านั้น
แล้วก็เป็นโซนอาหารซ้อมนะ อ๋อ
ต่อให้เป็นผู้ปกครองของน้องก็ขึ้นไม่ได้นะครับ
คือขึ้นไม่ได้
ขึ้นไม่ได้เหมือนกันต้องขออนุญาตก่อน
ก็คือสำหรับนักกีฬาล้วน
ใช่ครับของนักกีฬาล้วนๆเลยคือจะเป็นโซน private ของนักกีฬาไม่ให้บุคคลภายนอกเข้ามาเลยครับ
อ่าอันนี้คือห้องซ้อมของ
อ่า อันนี้จะเป็นห้องซ้อมของทีม PUBG XERXIA Mobile
อ่ะ
ครับ
ดูเลยครับห้องซ้อมของทีม PUBG Mobile เธอเพีย
เข้ามาดู อ่ะสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
อ่ะเดี๋ยวเข้ามาดูอะไรครับอะไรครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
อันนี้ก็ feel แบบ real ๆหน่อยเลย อ่ะ
อันนี้เป็นห้องซ้อม
เชิญนะครับ อ่านี่เป็นห้องซ้อมของ XERXIA PUBG Mobile ครับ ห้องแข่งด้วยเลย
มี
Pro League ก็ใช้ห้องนี้แข่งด้วยเลยคุณเคยก็เป็นนี่โต๊ะเรียงเลย นักแข่งแต่ละคนก็จะนั่งเรียง แล้วก็ส่วนโค้ชก็โต๊ะมุมโค้ชอยู่มุมนี้อยู่ข้างหลังหน่อย
อ๋อ
อ่า
มีห้องน้ำในตัว
มีห้องน้ำในตัวทุกห้องครับ ห้องซ้อม มีห้องน้ำในตัวทุกห้อง
อันนี้คือห้องห้องซ้อมของทีม XERXIA ชั้นสองมีห้องอะไรไหมครับหรือว่ามี
มีครับ มีห้องซ้อมของเดทเดี๋ยวผมพาแอบไปดูห้องของเดทกันอ่าเป็น
เอาได้ครับ
feel ห้องคอมครับ แต่ว่าเอ้ย
อันนี้คือเราสแกนนิ้วมือเข้ากันเลยเหรอครับ
ใช่ใช่ครับอ่าปกติเป็นระบบสแกนนิ้วมือหมด ถ้าไม่ใช่แบบว่านักกีฬาที่ของเจ้าของห้องจะเข้าไม่ได้
โอ้โหก็คือต้องมีการลงนิ้วมือไว้ตอนที่เรามาเช่า
อ่า ใช่ใช่ครับ ใช่ครับ
ของผมใช้ระบบ auto มือครับโจรก็เข้ามาได้
auto อ่า
อันนี้คือของทีมเดเทด
ของเดทใช่ครับ แต่ตอนนี้เขากลับเพราะว่าต้องเตรียมตัวไปที่ซาอุน่าจะวันที่สี่สิงหานี้นะครับ
ไม่อยู่ ต้องเตรียมตัว สี่สิงหา
ไปชิงแชมป์โลกใช่ครับ
โอ้โหชิงแชมป์โลกด้วย
ใช่ใช่ครับ
นี่คือห้องของทีมเดเทนะครับผมเหมือนกับห้อง PUBG Mobile เลยแต่ว่าจะมีคอมพิวเตอร์
เหมือนเหมือนกัน ใช่ครับจะแค่เปลี่ยนเป็น
เข้ามา ของ PUBG Mobile เป็นโต๊ะเปล่าๆกับพัดลม
แต่ ability ในห้องเหมือนกันหมดเลยครับ มีห้องน้ำมีห้องอาบน้ำเหมือนกันทุกอย่างเลยครับ
คือมีห้องอาบน้ำในตัวด้วย
ใช่ครับมีทุกห้องเผื่อในห้องแบบอยากอาบน้ำพร้อมกัน
อ๋ออยากอาบน้ำห้องกัน
แยกแยกแล้วยังมีตู้ให้อ่ามีตู้เย็นให้ทุกห้องเหมือนกันครับ
ฟิวชายฉกรรจ์ อืม
อ่า
แล้วต่อไปคือชั้นสามใช่ไหมครับ
ต่อไปชั้นสามอ่ะเดี๋ยวจะให้ดูห้องนอนชั้นสองก่อน
อ๋อห้องนอนครับมีห้องนอนในชั้นสองด้วย
อ่า ชั้นสองใช่ครับเอ๊ะเดี๋ยวผมต้องใช้กุญแจ เพราะว่าเป็นคนนอกไม่มีสิทธิ์เข้า นี่ครับ
อ่านี่ก็คือห้องนอนของชั้นสอง
อันนี้ห้องนอนครับ แต่ว่าห้องจะเป็นแบบนี้หมดทุกห้องเลยครับ
เป็นแบบนี้เหมือนกันทุกห้องเราจะเอาชั้นสามก็เป็นอย่างนี้
ใช่เป็นแบบนี้แบบเหมือนกัน ใช่ครับชั้นสามก็จะเป็นแบบนี้ที่นักกีฬาพักอยู่
ก็คือมีสองห้องน้ำ
อ่า ใช่ครับ
มีสองสองห้องอาบน้ำให้แล้วก็หนึ่งห้องน้ำนะครับ
สองห้องน้ำ สองห้องอาบน้ำให้นี่
ก็อยู่ได้ทั้งหมดหกคน
ใช่ครับห้องละหกคนครับแต่ว่ามันจะมีห้องใหญ่กว่านี้ก็จะมีแปดก็มีครับ
ก็ถ้านับ อ๋อมีแปดก็มีแต่ถ้านับโดยพื้นฐานก็ปกติก็เล่นสี่เล่นห้าโค้ชหนึ่ง manager หนึ่ง
อ่าแปดก็มี ใช่ครับปกติก็จะมีนักกีฬาสี่โค้ชหนึ่ง analyst หนึ่ง
อ่าก็คือนอนที่เดียวกันเลย
อ่า ใช่ครับถ้าห้องใหญ่หน่อยก็จะมีแบบเหมือน manager นอนด้วยก็ได้ แล้วแต่ว่าจัดสรรกันยังไง ก็จะมีห้องน้ำในตัวมีที่ตากผ้าให้ แต่ถ้าเป็นห้องที่อยู่กันจริงๆ มันจะมีราวเยอะกว่านี้ครับ
มันถึงครับพี่
อ่า ใช่อันนี้
โอ้ใช้งานจริง
ใช้งานจริงใช้งานจริงต้องขอเพิ่ม
ก็ประมาณนี้ก็
ประมาณนี้
สิ่งอำนวยความสะดวกครบครัน
ชั้น สาม จะมีห้องไว้ให้นักแข่งหรือว่าสตรีมเมอร์มาไว้ stream ส่วนตัวได้ครับ ปกติแล้วนักแข่งจะ stream ในห้องใช่ไหมครับ หรือแบบอยากได้ความส่วนตัวแบบ
ใช่
private หน่อยก็มาใช้ streaming room ตรงนี้ได้
อ๋ออันนี้คือห้อง
อ่า
streaming room ครับ
ใช่ครับ
อยากสตรีมมิ่งแบบ private ก็มาที่นี่ได้เลย
ใช่ครับ ใช่ครับ
อ๋อแต่เห็นมีคอมเครื่องเดียวก็คือมาได้ทีละคนอย่างเงี้ยแหละครับ
อันนี้ก็เป็น ใช่ อันนี้คือแบบสภาพแบบ real ๆเลย ยังไม่ได้เก็บด้วย
สภาพแบบนี้แล้วเห็นมีตารางด้วยก็คือเราต้องลงตารางไว้หรือเปล่าครับใช่ครับ
ใช่ครับตารางอ่าก็เผื่อใครแบบว่ามีคิวแบบ official ว่าต้องแบบมีงานจ้างเข้ามาทำงานอันนี้ก็คือลงไว้เลย
ทำงาน
เราก็จะล็อกไว้ให้ว่าห้องนี้ใครลงวันไหน
อ๋อเพราะว่าด้วยความที่อยู่ด้วยกันหลายคน
อ่า ใช่ครับด้วยกันอยู่หลายคนหลายทีมด้วยใช่ครับ
ก็ต้องมีเรื่องตารางเข้ามา
แต่ว่าชั้นสามโซนนี้จะเป็นห้องนอนหมดเลย
ห้องนอนหมดเลยชั้นสามจะเป็นห้องพักผ่อนก็คือ
ใช่ครับ ใช่ครับ เป็นโซนพักผ่อนของนักแข่งหมดเลย มีอยู่สี่ห้อง
ก็คือคนที่มาจองไว้ที่ต้องการใช้โรงแรมในสำหรับการบูตแคมป์ก็ห้องพักก็จะเป็นชั้นสาม
ใช่ครับ
ชั้นสองซ้อม
อ่า ชั้นสามพักผ่อน
ชั้นหนึ่งทานอาหาร
อ่า ชั้น
ชั้นสามนอน
สามพักผ่อน
อันนี้ก็คือทั้งหมดของภายในแคมป์ XERXIA
ใช่ครับ อันนี้คือทั้งหมดของแคมป์ XERXIA ครับ
งั้นเดี๋ยวเราลงไปพบเจอกับทีม XERXIA ข้างล่างเลยดีกว่าครับตามผมมา let's go ครับก็ตอนนี้เราอยู่ระหว่างรอผู้จัดการทีมตามนักแข่งมาถาม คิว แอนด์ เอ ก็ผมบอกมาตั้งแต่เช้ายังไม่ได้กินอะไรเลยก็ทีมงานเตรียมของกินมาให้แล้วสำหรับรองท้องขอของกินนะครับ
นี่ฮะ
อ่าคุณนายคุณตาโคเบตคือครั้งก่อนผมได้ลองกินโมจิไส้ถั่วไปแล้วแต่ตอนนั้นไม่ได้ถ่ายซื้อเองที่เซเว่นก็ลองกินโมจิไส้ถั่วไปแล้วแต่ยังไม่เคยลองไส้เผือกเดี๋ยวลองกินไส้เผือกนะอร่อยนะแต่ถ้าถามความชอบผมชอบไส้ถั่วมากกว่าเพราะผมชอบกินถั่วแต่อันนี้ก็อร่อยแล้วก็ด้วยความที่ตัวผมทานมังสวิรัตินะครับก็สามารถหาซื้อได้ตามเซเว่นทุกสาขาก็มีหลายอย่างมากมีโมจิไส้ถั่วมีไส้เผือกก็มีขนมปังถั่วแดงโกเบตนะครับก็นักกีฬาพร้อมแล้วเดี๋ยวผมขอตัวไปถ่าย คิว แอนด์ เอ ก่อนเจอกันครับครับตอนนี้เราก็ได้มาอยู่กับนักกีฬาทีม XERXIA PUBG Mobile ทั้งหมดแล้วก็ช่วยแนะนำตัวทีละคนได้ไหมครับ
สวัสดีครับผมฮาร์ดไดฮาร์ดจาก XERXIA PUBG Mobile ครับเล่น ไอ จี แอล ครับ
สวัสดีครับผมชอปเปอร์จาก XERXIA PUBG Mobile ครับ attacker ครับ
สวัสดีครับผมเออร์เซจาก XERXIA PUBG Mobile ครับ attacker ครับ
สวัสดีครับผมเมกาไมล์ครับเป็น support ครับ
สวัสดีครับผม อาร์ เจ ครับ attacker ครับ
สวัสดีครับผมโรโตครับโค้ช PUBG Mobile
สวัสดีครับผมเป็นคิดครับเป็น manager ครับ
มีทั้งหมดห้าคนเลย
ตัวจริงสี่สำรองหนึ่งครับ
เวลาซ้อมของทีมนี่กี่โมงถึงกี่โมงบ้างครับ
ตื่นครับเที่ยงพี่ก็บ่ายสองก็เริ่ม warm เริ่มทำอะไรกันสักสี่ห้าโมงก็ช่วงพักกินข้าวแล้วก็รอซ้อมรอบค่ำถึงสักประมาณสักห้าทุ่มมีรอบดึกต่อสักประมาณสักตีหนึ่งก็ประมาณช่วงเวลาสักเที่ยงถึงตีหนึ่งก็จะใช้เวลากิจกรรมในช่วงพวกซ้อมแล้วก็ warm อะไรพวกเนี้ย
อยากถามแต่ละคนว่าก่อนมาแข่ง PUBG Mobile เนี่ยมีเล่นเกมอื่นมาก่อนไหมครับ
ผมก็เล่นเกมคอมปกติครับคือเล่นทั่วไป เอส เอฟ อะไรพวกเนี้ยคือ พี บี อะไรพวกเนี้ยแล้วก็หยุดแล้วก็แบบค่อยมาเล่น PUBG Mobile เลย
คนอื่นมีเล่นเกมอื่นมาก่อนไหมครับ
ผมไม่มีครับ
ก็คือมาถึง PUBG Mobile เลย
ตึงเลยโชว์ตึงเลย
คือมาปุ๊บตึงเลยพรสวรรค์มาเลย อ่าแล้วการเป็นอยู่ที่นี่เป็นไงบ้างครับ พอเราได้มาอยู่สังกัด XERXIA
ดีครับสบายมีมีครบทุกอย่างที่นักกีฬาอีสปอร์ตอยากได้
ถามนิดนึงครับมีแฟนกันไหม
มีมีครับมี
มีกันทุกคนเลยเหรอ
ผมมีเอาเรื่องตอบเอาเอาเอาเรื่องตอบเอา เอา
ไม่มีครับ
ผมไม่มีครับ
มีครับ
มีครับ มีกี่คนนะ
แครอทแครอท
เดี๋ยวกลับมากินนะแม่
บ๊ายบายโกเบต
สามสอง
ไม่ถูกรางวัลเลยอ่ะ เอ็ม วี พี อะครับนาน
ๆแก้งานอีกแล้วเหรอครับ
ขอกินด้วยได้ไหมไม่ได้
ฉีกและยิ้ม ไปกับขนมปังโกเบรด
แล้วการแข่งตอนนี้เป็นยังไงบ้างครับ
performance ของทีมก็ดีครับ ความมั่นใจค่อนข้างสูงแล้วก็แบบว่าทุกคนค่อนข้างที่จะแบบช่วยกันแก้ไขข้อผิดพลาดค่อนข้างเยอะครับ มันก็เลยเหมือนแบบว่า peak มาจาก Pro League ด้วย ได้ไปต่อมาเลยใช่ไหมครับ ก็เลยแบบยังคงความมั่นใจอยู่ ความสัมพันธ์แต่ละคนดีทุกอย่าง
ก็คือโมเมนตัมไปทางดี
ใช่
ตอนนี้
ใช่
หลักทราบเรื่องหนึ่งครับที่นี่มีเรื่องผีไหม
เจอไหม
ไหม
ผี ไม่มีครับ
ไม่เคยเจอ
ไม่เคย
ไม่เคยเจอนะถือว่ารอดไปนะ เห็นเขาก็อย่างอันแคมป์บีพีเขาก็บอกมีนะ ฝากบอกช่องทางการติดตามหน่อย
พูดเหนื่อยแล้ว
ของแต่ละคนแล้วก็ของทีมนะ
เอ่อฝากเชียร์ XERXIA ด้วยนะครับทุกช่องทางของโซเชียลมีเดียเลยครับไม่ว่าจะเป็น Facebook Fanpage เอ่อ TikTok หรือว่าจะเป็น Twitter นะครับ search คำว่า XERXIA เจอได้เลยครับ
ฝากไปติดตามด้วยนะครับผม ก็จบกันไปแล้วสำหรับอินฟินบุกบ้านแคมป์อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามทุกแพลตฟอร์มด้วยนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Facebook Instagram ไอ จี TikTok แล้วพบกันใหม่ อี พี หน้า สวัสดีครับ
ครับ